อันนี้หญ้าเนเปียนะคะ เบิ่งน้องชายตัดไปให้งัว
แก่โพด
มันแก่โพดแล้ววะ
โอ้
มันบ่มีไผมาตัด
แล้วก็ท่าน
ตัดบ่ทันแล้วมันก็แก่ค่ะ
ตัดประมาณ สามเหลี่ยมพอดี งวดกินพอดีสูงงานตาม อย่างเดียว
อ้าว
ปีละมั้ง
<chuckles>
มาบ่พอ
หม้องนี้มันรก เออ ฝั่งนั้นเป็นไร่นาค่ะพี่น้อง เบิ่งทางเทิงเห็นบ่รังนก โอ้ย
โอ้แต่เดี๋ยวนี้มันก็กันลมกันฝนเลย
แม่นอยู่ ลมบ่ปลิวเลยเดะ เพราะว่ามันหลังบ้านมันรก
คุ้มหยาแนวอื่นเลย
อืม อันนี้เครือบอระเพ็ดค่ะ
ฟางออกมันหลายโพด
เออ
ลมเลื่อนจน พวกเนาะ
เออ มันล้มหลาย <chuckles> น้องชายพี่น้องเอ้ย อิโตนเลาอยู่ ส่วนหลานชายก็ตัดแก่งกิ่งไม้ทางนั้นค่ะ